สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็มาแล้วนะครับสำหรับ King Piccolo นะครับผมนี่จากค่ายลีกนะครับ LEAGUE Resin Studio นะครับเจ้าเดิมนะครับ ล่าสุดก็รีวิวโกคู Ultra Instinct ไปนะครับโหผลตอบรับค่อนข้างดีนะครับ หลายคนเนี่ย ซื้อไปเยอะมากนะครับ แล้วก็แบบว่าหลายคนมีลูกค้าหลายคนเนี่ยเข้ามาจองนะครับ เพราะว่างานเนี่ยดีมากนะครับ แล้วก็แบบเป็นตัวเล็กที่น่าสะสมมากนะสำหรับตัวนี้นะครับเป็นซีรีส์ของ เรียกว่าเป็นซีรีส์ของราชาปีศาจพิกโกโลแล้วกันนะครับสำหรับซีรีส์ตัวนี้เนี่ยจะมีพวก เปียโนทัมเบอรินทุกตัวนะที่เป็นตัวร้ายที่อยู่ในฝั่งพิกโกโลในภาคเด็กที่เราเห็นกันนะครับ จะมาประกอบกันอยู่ในชุดนี้นะครับผมเป็นชุดที่น่าเก็บน่าสะสมอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นชุดที่ ตัวนี้เป็นตัวแรกแล้วกันนะเป็นตัวแรกของลายนะครับ จะอยู่ในซีรีส์เดียวกันกับผู้เฒ่าที่ผมเคยรีวิวไปในตอนแรกนะครับผมก็เป็นราชาปีศาจพิกโกโลแบบนั่งบัลลังก์นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับจะไม่ต้องประกอบอะไรเลยนะ แบบว่าคือเขาประกอบมาให้หมดแล้วอ่ะเราแค่เอาออกมาแล้วก็วางเท่านั้นเองสำหรับงานชิ้นนี้นะครับ ให้ทุกท่านดูด้านในก่อนนะนี่นะครับเป็นแพ็กเกจด้านในนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะ ที่ต้องระวังนะครับใครที่ซื้อไปที่ต้องระวังนะ คือหนวด2เส้นนี้นะครับ ตัวนี้มาแบบปลอดภัยนะ มาแบบปลอดภัยนะครับ เวลาเอาออกต้องระวังมากที่สุดนะครับ อย่าให้ไปสะกิดโดนแม้แต่นิดเดียวนะ เพราะว่าอาจจะเกิดการแตกหักได้นะครับ ในกรณีอย่างนี้เนี่ยลีกเนี่ยมันไม่รับเปลี่ยนนะครับ ผมบอกเลยนะ แล้วเราก็ต้องหาช่างซ่อมในบ้านเราเองนะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างเล็กกว่านะครับ ตัวพระเจ้านะครับ ตัวพระเจ้า ดาวนาเมกนะครับ เพราะว่าเขาเล่นตามสเกลจริง ๆนะครับ ก็คือถ้าพระเจ้านาเมกขนาดไหน พวกนี้มันต้องเล็กกว่านะครับ แต่ก็ไม่ได้เล็กกว่าจนแบบว่า มากๆนะ ก็เล็กกว่าแค่ดูแล้วมันเล็กกว่านิดนึงอะไรเงี้ย เรียบร้อยนะครับ เอาออกมาแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะครับ ผมว่าสำหรับงานชิ้นนี้เนี่ยโห ลีทำออกมาได้ดีมากนะครับ เป็นตัวที่แบบ โหเอาเรื่องนะ คือต้องบอกว่าเอาเรื่องจริงๆอะนะฮะมันเป็นงานที่แบบ โคตรละเอียดเลยนะครับ โอ้โหเราไปดูกันดีกว่าครับว่า จะเหมือนกับที่โม้ไว้หรือเปล่านะ นี่นะครับก็เดี๋ยวเราดูกันใกล้ๆนะครับสำหรับพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าราชาปีศาจพิกโกโรนะครับผม ตัวนี้เนี่ยบัลลังก์เนี่ยโอ้โห ให้ดูบัลลังก์ก่อนแล้วกันนะครับบัลลังก์เนี่ยนะครับทำออกมาแบบว่า โอ้ โคตรเหมือนเลยอ่ะ ดูดิ โอ้เหมือนมากนะครับ แล้วก็มีการกรีดการลงสีความเก่าอะไรเนี่ยให้มันดูเก่าๆนะครับ แล้วก็หัวกะโหลกนะครับโอ้โหทุกท่าน โคตรเหมือนนะหัวกะโหลกอ่ะดูดิสองข้างเลยนะครับ คือบัลลังก์เนี่ยถือว่าทำออกมาได้แบบ perfect เลยนะ ดูดิ โอ้โหกระโหลกอยู่ข้างบนฝั่งนี้ด้วย กระโหลกด้านใน แล้วก็อีกอย่างนึงโอ้โหตรงนี้แหละ กระโหลกนูนปกติเนี่ยมันจะไม่ค่อยทำนูนนะครับที่เห็นมานะพวกไอ้ทำตัวใหญ่เนี่ยแต่ตัวเล็กเนี่ยโอ้โห detail มันได้อะ นูนออกมานะครับผมแล้วก็โอ้โหการลงสีแบบความให้มันดูขลังๆเนี่ยคือมันดีมากนะครับและอีกอย่างที่ชอบคือด้านล่างนะครับปกติจะทำเป็นกำมะหยี่นะครับแต่ว่าอันนี้แบบมีความ ลึกตื้นนะครับให้เห็นเป็นมิตินะครับอย่างชัดเจนนะครับผมชอบเลยนะไม่ในส่วนตัวของราชาปีศาจพิกโกโรนะครับเอาขาก่อนแล้วกันนะขาเนี่ยเห็นไหม คือแยกมาทีละชิ้นส่วนเลยนะค่อยมาประกอบกันทีเดียวนะครับ รองเท้านะครับแล้วก็สีตรงข้อเท้านะแล้วก็ นี่เห็นไหมเขามาประกอบใส่ตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็เป็นชุดนะครับสีน้ำเงินนะครับก็จะมีดำๆเป็นเงาเพื่อตัดให้เป็นมิตินะครับแล้วก็ตาของราชาปีศาจพิกโกโรนะครับโอ้โหคมกริบเลยนะครับแล้วก็การเก็บสีของแขนเนี่ยโอ้โห ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ถูกใจมากนะครับเก็บสีมาได้สวยมากนะ นี่ดู โอ้โหแจ่มมากแล้วก็มาถึงในส่วนของหน้านะครับ โหดร้ายจริงๆอ่ะ ดูหน้าดิ โคตรเอาเรื่องเลยนะครับโอ้โห ต้องบอกเลยว่าสุดยอดและไม่ธรรมดานะครับสำหรับงานนี้นี่ detail จัดเต็มอัดแน่นมากๆเลยนะ โอ้ สุดยอดนะครับตัวนี้ love เลยอ่ะคือทำออกมาดีนะแล้วก็สเกลแบบได้มากนะครับเดี๋ยวจะเอาตัว พระเจ้านาเมกนะครับมาเทียบกันให้ดูนะนี่เอาติดกันเลยนะครับสเกลเนี่ยก็คือตัวนี้จะใหญ่กว่ามากๆนะครับตัวนี้ก็จะเล็กลงมาหน่อยนะ นี่ นี่แหละครับทุกท่านก็จะประมาณนี้นะครับผม เป็นไงบ้างครับท่านสำหรับงานชิ้นนี้โอ้โห ดีมากนะครับเอาไปเลยนะครับ10 เต็ม 10นะครับการลงสี detail การทำตัวหนังสือหรืออะไรต่างๆเนี่ยโหดีมากนะ แล้ว ที่ชอบคือ บัลลังก์นะครับเห็นมาเยอะและบัลลังก์เนี่ยตั้งแต่สมัยเรซินรุ่นแรกๆนะบัลลังก์จะ ทำแบบเรียบๆง่ายๆนะครับแบบว่าเรียบๆง่ายจบง่ายๆนะอย่างตัวนี้เนี่ยด้านล่างเนี่ยก็ไม่ได้ทำเรียบมาเลยนะครับคือปกติเวลาเขาทำบัลลังก์เนี่ยคือทุกส่วนเนี่ยจะมีลวดลายหมดนะยกเว้นด้านล่างด้านล่างจะทำเรียบแล้วก็ใส่สกลาผ้าเหมือนสกลาไม่ใช่กำมะหยี่นะครับใส่กำมะหยี่เลยแล้วก็จะดำไปหมดเลยแต่ว่าตัวนี้อย่างที่ให้ดูนะครับข้างล่างเนี่ยมี layer มีความลึกตื้นนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับตาสัญลักษณ์ที่เป็นหัวกะโหลกเนี่ยก็มีความ นูนขึ้นมาอีกนี่แหละนะครับผมก็เลยให้10เต็ม10สำหรับงานนี้นะถือว่าทำออกมาได้ดีเยี่ยมนะครับลีกนะ สุดยอดเลยนะครับ ใครที่อยากได้นะครับก็ติดต่อเข้ามาทางเพจได้เลยนะตอนนี้ยังมีของเหลืออยู่นะครับผมโอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกท่านสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย